ในการสมัครเข้าใช้งานโปรแกรม Quizizz นะครับ เราก็มาพิมพ์คำว่า Quizizz ในนี้ครับ QUIZIZZ นะครับ นี่ QUIZIZZ Quizizz ในช่องค้นหา เสร็จแล้วเราก็กด Enter ครับ เห็นไหมครับ เราจะได้นะครับ http quizizz.com https นะครับ ://quizizz.com เราก็เข้าไปเลยครับ แล้วเข้าสู่หน้าแรกครับ ตอนนี้เรายังไม่มี username password เลยนะครับ เราจะเข้าล็อกอินนี้ไม่ได้ เราต้องเข้าที่ sign up ครับ สังเกตหน้าแรกนะครับ จะมี enter code ด้วย ถ้านักเรียนคนไหนที่นะครับ เข้าใช้ในคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้า enter code ที่ครูให้มาเรียนได้เลยครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เข้าที่ sign up ครับ ทีนี้ขอแนะนำนะครับ sign up เนี่ยเราควรจะใช้นะครับนะ Gmail ในการเข้านะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนควรสมัคร Gmail ไว้ในเครื่องเลยนะครับ ถ้าเรามาพิมพ์ในนี้อาจจะผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเรามี Gmail ที่สมัครแล้วมันจะอยู่ในเครื่องครับ เราก็ continue with Google ก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับ เดี๋ยวครูขอเลือกดูก่อนที่เอาตัวนี้ครับครูวุฒิพงศ์ @gmail.com ก็คลิกเลย แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านเข้าไป พอพิมพ์รหัสเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ถัดไปครับ นี่ครับก็เข้าสู่หน้านะครับในการที่เราจะให้ทำงาน ทีนี้ตรงนี้ก็คือทำในโรงเรียนนะครับในโรงเรียน ตรงนี้ทำในธุรกิจ อันนี้ทั่วไปก็ขอแนะนำให้ใช้ at school ครับนะก็คลิกเข้าไป แล้วเราก็เลือกนะครับ มีให้เลือกว่าจะเป็นครูหรือนักเรียน เราก็เลือกเป็นครูนะครับ ถ้านักเรียนก็เลือกนักเรียน ก็จะเข้าสู่หน้าที่ทำงานเลยครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลย ทีนี้จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยครับ จะมีคำว่า create ตรงนี้ครับเป็นตัวที่เราจะนะที่ทำให้ ทำข้อสอบได้ก็ create ตรงนี้จะมี quiz กับ lesson ครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดู ที่ตรงนี้ก็ Explorer Explorer นี่ก็เข้าดูในนะครับในงานทั่วไป ทีนี้ตรงนี้คือ My Library เข้าดูงานของเรา ตอนนี้ของเรายังไม่มีงานเลยนะครับ ตรงนี้ Report ก็คือดูรายงานการทำข้อสอบ ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ แล้วก็ Classes นี้เราก็คงไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขานะครับนะ create class เป็นเรื่องของห้องนะครับ อันนี้ setting นะเราก็จะดูว่านะครับ เป็น username อะไรอะไรต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้ more ก็คือถ้าเราจะดู collection ดู profile หรือจะ log out เราก็มาตรงนี้ครับ เราก็สามารถมาตรงนี้ได้ ที่เราดู my library ก่อน แล้วก็ลองล็อก ถ้าเราจะออกเราก็ log out นะครับ ตรงนี้ก็ enter code ได้ ตรงนี้ค้นหานะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนค้นหา ทีนี้สมมุติว่าเราเข้ามาแล้วเราจะออก เราก็กดคำว่า log out ครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้เลย ทีนี้ถ้าเราสมัครแล้ว เราไม่ต้องเข้า sign up ตลอดนะครับ เรามาเข้า log in ครับ แล้วก็ continue with Google นะครับ แล้วเราก็เลือก นี่ครับ ก็จะเข้ามานะครับ ในหน้าที่เราจะทำข้อสอบได้แล้วนะครับ ก็เข้ามาได้ง่าย ๆเลยครับอย่าลืมนะครับ ถ้าจะออกก็ more แล้วก็ log out ครับ แล้วเราจะออกนะครับจากระบบได้ เพราะถ้าเกิดเผื่อมีเครื่องเราใช้หลายคนคนอื่นจะได้เข้ามาไม่ได้ เราต้อง log out ตลอดทุกครั้งนะครับ ก็กด log out ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการสมัครเพียงเท่านี้ครับ